five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop แอดเลย แอท Mission To The Moon
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เรายังอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับ วิทยาศาสตร์แห่งความเหงานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของความท้าทายชั่วชีวิตนะครับ การรักษาการควบคุมตัวเองไว้ได้เนี่ยถือเป็นความท้าทายที่เราต้องเผชิญตลอดชีวิตนะครับ ตั้งแต่ตอนเราเป็นทารกนะครับ เราต่างอยู่ในดินแดนแห่งความพึงพอใจฉับพลันนะครับ instant gratitude เนี่ยนะฮะ แล้วก็สนใจแต่ตัวเองนะ คือเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะครับแต่เมื่อโตขึ้นได้รับการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม ได้รับการสอนนะครับ เราก็จะเรียนรู้ที่จะไม่แย่งของเล่นจากเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ ไม่ทำร้ายร่างกายพี่น้องหรือว่าคนอื่นๆนะฮะ หรือว่าไม่กิน คุกกี้หมดกล่องก่อนกินอาหารค่ำแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อเราโตขึ้นเนี่ยสมองส่วนที่ควบคุมแรงผลักดันของเราก็จะพัฒนาขึ้นอย่างมาก แต่กระบวนการควบคุมก็ยังต้องการการควบคุมจากสมองระดับสูงอยู่ดีนะฮะ หรือว่าเป็นสมองส่วนหน้าอย่างเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องตัดสินใจ ในเรื่องที่ต้องหักห้ามใจ นะครับ เช่นช้อปปิ้งหรือว่าจะออมเงินดีนะฮะ หรือว่าจะจะ ดูทีวี หรือว่าจะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือดีนะฮะ อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ มันมีการทดลองอันหนึ่งนะครับ ที่เขาอยากจะทดลองว่าผู้เข้าร่วมทดลองจะสามารถควบคุมตัวเองได้ดีแค่ไหนหากต้องพยายามยับยั้งชั่งใจในการทำพฤติกรรมที่ทำให้รู้สึกดีแต่ไม่ส่งผลดีกับตัวเองนะครับการทดลองนี้เขาก็รวบรวมกลุ่มอาสาสมัครขึ้นมานะฮะ แล้วก็บอกคนเหล่านั้นว่าการศึกษานี้เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มเล็กๆที่ชื่นชอบและเคารพซึ่งกันและกัน โดยอธิบายว่า หลังให้ทำความรู้จักกันและพูดคุยกันทั้งกลุ่มสักพักนะครับ จะให้แต่ละคนเลือกคนอีกสองคนที่เขาหรือเธออยากทำงานด้วยมากที่สุด จากนั้นในช่วงพูดคุยกันแบบตัวต่อตัว นักวิจัยจะแสร้งทำเป็นอึกอัก เมื่อบอกผู้เข้าร่วมทดลอง บางคนว่าไม่มีใครเลือกเขาหรือเธอเลยนะครับ นักวิจัยก็จะบอกว่าแต่ไม่เป็นไรนะ คุณสามารถทำแบบทดสอบส่วนต่อไปได้ตามลำพังนะครับ ผู้เข้าร่วมอีกส่วนหนึ่งจะได้รับคำบอกเล่าอีกขั้วเลยคือทุกคนในกลุ่ม ต่างอยากร่วมงานกับเขาหรือเธอนะครับ แต่เพราะไม่สามารถจัดกลุ่มใหญ่ได้ ดังนั้นเขาหรือเธอต้องทำแบบทดสอบต่อไปตามลำพังเช่นเดียวกัน กับกลุ่มคนเมื่อกี้นี้นะฮะ ดังนั้นพูดง่ายๆคือว่ากลุ่มหนึ่งจะรับการตั้งค่าทางสังคม เหมือนถูกทำให้เจ็บปวดนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้รับการตั้งค่าทางสังคมเป็นการกอดแน่นๆนั่นเองนะครับ แบบทดสอบต่อไปถูกวางไว้ว่าเป็นการทดสอบรสชาตินะครับผู้เข้าร่วมแต่ละคนไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มถูกตัดขาดหรือถูกสวมกอดทางสังคมเนี่ยต่างก็ได้รับถ้วยใส่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพขนาดพอดีคำสามสิบห้าชิ้น พวกเขาต้องทดสอบคุกกี้ ด้วยการกินมากเท่าไหร่ก็ได้ที่ต้องการนะครับเพื่อตัดสินว่ารสชาติเนื้อคุกกี้และกลิ่นเป็นอย่างไร และในการทดลองนี้เพื่อให้มีการควบคุมการทดลองจึงมีการสัมภาษณ์นักศึกษาอื่นจากมหาวิทยาลัยเดียวกันที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ซึ่งยืนยันว่าแทบทุกคนเห็นว่าการกินคุกกี้เยอะๆเนี่ยนะครับเป็นพฤติกรรมที่แย่เพราะว่ามันทำลายสุขภาพ น่าสนใจมากครับผลที่ออกมานะฮะผู้เข้าร่วมทดสอบที่ถูกตั้งค่าให้ถูกตัดขาดทางสังคมจะกินคุกกี้โดยเฉลี่ยเก้าชิ้น คิดเป็นราวสองเท่าของ คุกกี้กลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นคนที่ได้รับการโอบกอดทางสังคม นะพูดง่ายๆคือว่า คนที่ถูกตัดขาดทางสังคมเนี่ย กินคุกกี้ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ได้รับความเห็นร่วมกันตรงกันว่าไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยมากถึงสองเท่า ความโดดเดี่ยวทางสังคมไม่เพียงกระตุ้นความอยากกินอาหารที่อุดมด้วยไขมันเท่านั้นนะ แต่ยังคล้ายกับว่าทำให้คุกกี้อร่อยขึ้นด้วย เพราะผู้เข้าร่วมทดสอบส่วนใหญ่ที่รู้สึกโดดเดี่ยวทางสังคมให้คะแนนคุกกี้ว่ามีรสชาติอร่อยกว่ากลุ่มที่ได้รับการยอมรับทางสังคม ในการทดลองนี้ และดูเหมือนนี้จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าระบบการควบคุมตัวเองล้มเหลวด้วยเพราะว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยคนเหล่านี้กินคุกกี้ในปริมาณมากกว่าทั้งที่พวกเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันอร่อยเป็นพิเศษ อาสาสมัครหลายคนที่ถูกตัดขาดทางสังคมกินคุกกี้เยอะมากแต่ว่าก็ให้คะแนนอร่อยว่าก็เฉยๆนะฮะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเวลารู้สึกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวอยู่บ้านเราจึงหันไปหาไอศครีมหรืออาหารไขมันสูงนะครับซึ่งจริงหนังสือเล่มนี้พูดประเด็นนี้ในตอนต้นด้วยนะฮะนั่นเป็นเพราะว่าเราอยากจะบรรเทาความเจ็บปวดที่เรารู้สึก ด้วยการฉีดน้ำตาลและไขมันเข้าสู่ ศูนย์ความสุขในสมองนะครับเมื่อเราควบคุมตัวเองไม่ได้เราจึงตรงดิ่งไปหาสิ่งเหล่านี้เลยนะครับการสูญเสียทักษะด้านการคิดและการบริหารจัดการตัวเองนี้ช่วยอธิบายได้ว่านะฮะทำไมคนที่แบบอยู่ในสภาวะที่จิตใจอ่อนแอเนี่ยนะครับมักทำอะไรที่ทำให้ตัวเองต้องเสียใจภายหลัง การทดลองครั้งนี้เนี่ยอาจจะพอบอกได้ว่าจริงๆพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์หลายอย่างเนี่ยนะครับการแก้ เรื่องนั้นๆเนี่ยนะฮะมันอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ที่ที่การไปบังคับหรือว่าห้ามไม่ให้ทำแต่มันเป็นการเปลี่ยน สิ่งแวดล้อม ในที่นี้คือการยอมรับหรือการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับผมเคยได้ยินเคสนึงที่เป็นเคสที่น่าสนใจมากก็คือเคสที่ โปรตุเกสนะครับที่เขาพยายามที่จะจัดการกับคนที่ติดยาเสพติดก็ค้นพบว่าคนที่ติดยาเสพติดไม่ได้ติดเพราะว่า สารเคมีหรืออะไรอย่างนี้อย่างเดียวอาจจะมีบ้างนะฮะแต่ติดเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่นี่แหละคล้ายๆกับกินคุกกี้นะแต่ว่าในสเกลที่ใหญ่กว่า เขาก็เลยให้คนเหล่านี้เนี่ยพูดง่ายๆคือมีความสัมพันธ์ทางสังคมไปแก้ตรงนั้นคือให้มีงานให้มีอะไรที่เหมือนกับทำแล้วมีความหมายกับคนอื่นปรากฏว่าช่วยช่วยหยุดนะพฤติกรรมการเสพยาได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ นักสังคมวิทยาหรือใครก็ตามที่สนใจเรื่องนี้เนี่ยศึกษามานานแล้วพบว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยไอ้คำพูดที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำพูดที่ผิวเผินนะฮะมันหยั่งรากลงไปลึกที่สุด ถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความเชื่อของเราเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition.